กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผม Blackfrisk อีกแล้วนะฮะไม่ว่าคุณจะเป็นเด็กคุณจะเป็นผู้ใหญ่จะเป็นคนหรือจะเป็นควายหรือจะเป็นตัวอะไรก็ช่างคุณก็สามารถดูช่องผมได้นะจ๊ะวันนี้เราอยู่กันในเกม vrhand นั่นเองนะฮะสวัสดีเจ้ามนุษย์เฮ้ยอะไรเนี่ยจิ้งจอกเก้าหางและขันทุยและก่อนที่จะไปเริ่มคลิปนี้กันก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะกดนะไอโอเคกดแล้วใช่ไหมโอเคสวยนี่ตัวอะไรอ่ะว้าวขอขโมยก่อนละกันอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะโอ้ทำไมหน้าตาน่ากลัวจัง ว่าไงบอกหัวเหลี่ยม <laughs> บอกหัวเหลี่ยม เหลี่ยมซิก วันนี้ครับผมจะพาคนไปดวงจันทร์นะครับ เอาขึ้นสิ เออ นั่นแหละ เอาขึ้นสิลูก จะพาคนพวกนี้ไปเที่ยวดวงจันทร์ ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว เราเคยพาขึ้นไปแล้วเนาะ หรือเปล่าจำไม่ได้ โอเค แต่ช่างมันเถอะ เราจะพาคนขึ้นไปดวงจันทร์ให้หมดเลย ขึ้นสิ ขึ้นสิ เฮ้ย มันขึ้นยากขนาดนั้นเลยหรือไง ขึ้นทีละลำ ตายกันเถอะอีขึ้นมาอันนี้บินได้ไม่ต้องหรอก มึงขึ้นกันสักทีสิวะ เออ ขึ้นนี่ แหมต้องให้มาจัดที่นั่งแล้วมึงจะขึ้นขึ้นลงลงทำไม มามึงไม่ขึ้นอันนู้นมามึงขึ้นอันนี้มา ขึ้นสิ ขึ้นสิวะ ฮะ ขึ้นสิทำไมมันขึ้น มันเข้าใจอะไรยากจะมาขึ้นขึ้นโดดโดดเดี๋ยวก็จะพาไปเนี่ย เห็นชอบขอกันไม่ใช่เหรอฮะ ชอบขอกันไม่ใช่ไง ขึ้นไปพระจันทร์เนี่ยฮะ เซนิสึ มึงจะได้ไปดวงจันทร์วันนี้แหละ พามาดวงจันทร์ไง ได้ข่าวว่าแบบมีคนชอบขอมาดวงจันทร์แล้วเกินดวงจันทร์มันมีอะไรเนี่ยฮะ มีอะไรเนี่ย ท่านเจมี่ เจวี คนแรกที่มาขึ้นถึงดวงจันทร์ เซนิสึลงไป อ่ะลงไปนะ เซนิสึ เซนิสึลงไปสิลูก เออนั่นแหละ เป็นไง ชอบไหม เป็นไร จะอ้วก จะอ้วกอ่ะ เอ้า บ๊ายบาย เห็นนี่ไหม พวกนายเห็นนี่ปะ เห็นนี่ใช่ไหมอยู่นี่แหละ จุดอืมอีบายบาย เจอกันชาติหน้า เดี๋ยวไปพาคนใหม่ลงมาก่อน เอ๊ะ ลงมาก่อนอะไร พาขึ้นมาสิ ทำไมพ่อหนุ่มโมฮอคคนนั้นเขาโหดจังเลย ฮะ เฮ้ย นี่มันตัวเรานี่หว่า ไปเลย คนบ้าอะไรตี <laughs> จะเอาระเบิดด้วย คนบ้าอะไรตีตัวเอง ว้าว ทำไมเธอมาแต่งตัวเฟี้ยวอย่างนี้ พ่อหนุ่มหัวเหลือง พ่อหนุ่มหน้าเหลืองมาเร็วอ่าขึ้นอย่าขึ้นมาขึ้นมา ว้าว เป็นคนดีนะ vr player หวัดดี เป็นคนดีอยู่แล้วแหนไม่ต้องบอกหรอก เป็นคนดีตลอดแหละ <laughs> เป็นคนดีตลอดแหละ ใช่ใช่ฉันจะพานายไปดวงจันทร์เห็นไหมพูดปุ๊บก็มีแต่คนขอไปดวงจันทร์อ่ะมามามาขึ้นมา มามาขึ้นมาอ่ะเหลืออีกที่นึงเหลืออีกที่นึง โอเคเต็ม อ๋อไม่ขึ้นเหรอลูก เออ นั่นแหละ เอาเอาเอาบายบาย <laughs> เอาบายบาย เดี๋ยวพาไปดวงจันทร์น่ะไม่ต้องบอกหรอกคลิปเนี้ยอยากพาไปแต่พาไปสมใจเลยเห็นบอกชอบไปกันเยอะ ขอจังเลยเนี่ยไปดวงจันทร์เนี่ยเอามา พาเพื่อนมาละ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ลงสิ ลงสิเฮ้ย พวกนาย พวกนายดูนี่นะ นายดูนี่นะ ออกไปสิเฮ้ย นายยังไม่ลงใช่ไหม พวกนาย ดูนี่นะ <laughs> เจ ได้ข่าวว่านายอยากตายไม่ใช่พามาดวงใจแล้ว เดี๋ยวพาคนไป เดี๋ยวไปพาคนข้างล่างขึ้นมา คนข้างล่างขึ้นมา โอเคไหม มีความสุขเนาะ เวลาที่แบบอยู่บนมือคนมี vr เนี่ยฮะ อ่า ลงไป อ่า ลงไปเลย อันนั้นลงไปเลย อิช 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 บูบูเซนเซอร์นี่มาเต็ม บอกเลยไม่รู้เรื่องนะ รออยู่นี่ รอนี่ เชื่อสิ เดี๋ยวแม่งต้องมีคน พูดยังไม่ทันขาดคำ <laughs> เชื่อสิ ว่ามันต้องมีคนลงมาตามแน่ๆ ลอยเร็วขึ้น ทุย บ้านใครเขาทำอย่างนี้แล้วลอยเร็วขึ้น ไม่มีมันก็ช้าอย่างนี้อยู่แล้ว หยิบธรรมดาละ สะดุ้งตกใจมีคนกดซับ <laughs> ตกใจเลย มีคนตด ตด ตด ตดเฮียสะดุ้งเลย ขอบคุณสำหรับ subscriber นะ แต่คุณผู้ชมไม่ได้ยินหรอก เพราะผมปิดเสียงไว้นะ เพราะว่าแมปนี้มันมีลิขสิทธิ์เพลงค่อนข้างจะเยอะนะ ผมก็เลยปิดเสียงไว้หมดเลยนะ คุณก็จะได้ยินแค่เสียงผมกับเสียงเพลงประกอบ แล้วก็เสียงเอฟเฟกต์อีกนิดๆหน่อยๆที่ผมใส่ลงไปในคลิป ก็จะประมาณนั้นแหละฮะ ขึ้นไหม ขึ้นบอ ยัง ขึ้นบอ ยู ไม่ต้อง ยู ยู ขึ้นมา You kill me at the moon เอาก็บอกว่า let die ไม่ใช่ มาตายกันเถอะ อ่ะ งั้นจัดให้ นายพูดเองนี่น่ะ เราไม่ผิดนะ เราเป็นคนดี อีอี ลงสิลูก ลงสิ จะลงดีๆเลยจะให้ปล่อยลงไป ลงไหม อ่ะ ไว้ตรงนี้ลำหนึ่ง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเอาไว้ตรงนี้ลำหนึ่ง เอ้ย เดี๋ยวมันกวาดคนลงไปหมด อ๋อ ไม่ต้องละ บ๊ายบาย อ่า ผมกำลังจะบอกเขาว่าเราทำตามที่นายต้องการแล้วนะ เอาหายเลย นายบอกว่าฆ่านาย ฉันก็จัดการนายไง ขอบใจมาก ขอบใจมากเลยนะ แต่นายไม่รู้หรอกว่าเราเป็นผู้ชาย นายเป็นคนไทย ถ้านายเห็นคลิปเรา นายก็จะรู้ว่า เรานั้นโซคิว ทุย ไม่เกี่ยว เฮ้ย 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 หมันเขี้ยวเว้ย โอ้ พ่อหนุ่ม ทำไมนายมา sad boy a lonely boy อะไรแถวนี้มาอยู่นี่สิล่ะ นี่คือตัวค่อยเองนะ เห็นหรือเปล่า ตัวค่อยขนาดเล็กๆอ่ะอยู่เนาะ หน้ายังเหมือนกันเลย มันก็คนเดียวกันหน้ามันจะไม่เหมือนกันได้ไง Oh my gosh Oh my gosh เดี๋ยวก็ตกหรอกลูกเดี๋ยวก็ตกหรอก อือหือ ดูน่าจะมีคนเข้ามานะ เอ๊ะ ไทยรู้จักไหมคนไทยอ่ะค่อยไม่ได้เป็นฝรั่งนะ I'm คนไทย you know โอ้วูโอ้วูคืออะไรแล้วนี่ไปไหนไม่ให้ไปไม่ให้ไปเนี่ยก็อยู่บนดวงจันทร์ไปเลยเนี่ยจนจบคลิปเนี่ยไม่ต้องไปไหนละเห็นอยากขอกันมานักก็อยู่ไปเลยเอาแล้วไปไหนนะบอกให้ไปแค่ดวงจันทร์จะไปดวงอาทิตย์เลยหรือเปล่าเอาเฮ้ย เอาเอาเบร เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งอ่าบอกก่อนนะว่า I will bring them back หรือว่าเดี๋ยวฉันจะพาเขากลับมา I will bring them back โอ้โหจบละความฝันกู <laughs> ความฝันกู กิฟกูจะได้ทำดวงจันทร์แท้ๆโอ้ย อ้าวนี่พ่อหนุ่มคนนี้อีกแล้ว พ่อหนุ่มคนนี้มาพ่อหนุ่มว่าไงเบคอนบอย มามามาให้หมด แม่สาวน้อยคนนี้ มาหงอบเข้าไป อ้าวหยิบไม่โดนไม่เป็นไรหยิบพ่อหนุ่มคนนี้พ่อหนุ่มบัตเตอร์ฟลาย Yeah no bully we are เอ้า โอเค How to vr แล้วมึงมาถามตัวกูที่เป็นอย่างนี้เนี่ยนะ เฮ้ยน่าเกลียด อะไรเนี่ย เย้ อีอย่ามายุ่งกับกู อะไรเนี่ย โอ้ยกูมาเจอเหี้ยอะไรอีกเดี๋ยวเนี่ย โอ้ยต้องเจออะไรแบบนี้ทุกครั้งที่กูมาเล่น vr เลยใช่ไหม ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห แหมใช่เลย โอ้ย คนเร็วเฮ้ยขอจับหน่อย เฮ้ย โอ้โหมึงพ่อมึงโคตรเร็วเลยโอ้โหโอ้โหผีที่ไหนไปตามทัน แม่ <laughs> ช่างหัวแฮกเกอร์แล้วกันแฮกเกอร์นี่คืออันนี้คือเกินไปนะอันนี้คือวิ่งเร็วเกินที่ตามไม่ทันเลย No not you บาวแฮบูรี่บาวบูรี่ เนี่ย part นี้นี่พาอยู่แต่พระจันทร์เห็นคนก็ขอกันเยอะก็เลยพาขึ้นมาทาง part ซะเลยจะได้หนำใจ เดี๋ยวพาขึ้นพระจันทร์อาทิตย์ละครั้งเลยไหม จริงๆ Roblox VR Hand นี่ก็ลงอาทิตย์ละครั้งอยู่แล้ว <laughs> งั้นก็คุมไปหมดเลยมันก็ไม่ดี ไว้นานๆครั้งค่อยมาแล้วกัน โอเคงั้นแปลว่าสำหรับวันนี้ผมไปฟรีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยล่ะไปละ บาย เจอกันชาติหน้าอย่าให้เจอกันอีกเลยไปดีกว่าพักละเหนื่อย